สวัสดีครับท่านอาจารย์ที่เคารพทุกท่าน วันนี้นะครับทางสาขาวิชาหลักสูตรและการสอน โดยผมอาจารย์ดรกำธรไพจิตร จะมานำเสนอเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนรู้ สำหรับหัวข้อที่จะพูดคุยกับท่านอาจารย์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับในเรื่องของความสำคัญของหลักสูตร ซึ่งว่าไปแล้วหลักสูตรนี้นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งเพราะฉะนั้นเป็นเบื้องต้นของการที่เราจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เราจำเป็นต้องมีพื้นฐานทางด้านหลักสูตรนะครับในช่วงนี้ผมขอนำท่านอาจารย์ทุกท่านเข้าสู่ความสำคัญของการ พัฒนาหลักสูตรเรียนเชิญครับ ครับท่านอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะครับ ในช่วงนี้เรายังอยู่กับเรื่องของ หลักสูตรและวิทยาการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าจะพูดถึงเรื่องของหลักสูตรนั้นก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังเป็นเรื่องสำคัญ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของความสำคัญของหลักสูตรนะครับซึ่ง มันก็มีอยู่หลายส่วนด้วยกันนะครับที่เราจะต้องมาคุยทำความเข้าใจกัน เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า ถ้าหากว่าเราจัดการเรียนการสอนโดยที่ ไม่ได้ทราบที่มาของหลักสูตรก่อนนั้นมันจะทำให้การจัดการเรียนการสอนนั้น ประสบปัญหาหลายๆเรื่องด้วยกัน หลักสูตรนั้นจะเปรียบเสมือนกับตัวแม่บทหรือว่าหัวใจของการศึกษานะครับที่ถือว่าเป็นแกนสำคัญในการ วางแนวทางการจัดการศึกษา เป็นตัวกำหนดทิศทางของการศึกษา ที่จะให้ความรู้ การเสริมสร้างเจตคตินะครับและรวมไปถึงการฝึกฝนในด้านต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิดการพัฒนาในรอบด้าน ถ้าหากว่าเราไม่ได้มีการพัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัยหรือว่าพัฒนาหลักสูตรให้มีความสอดคล้องกับบริบทของชุมชน กับบริบทของตัวผู้เรียนนะครับก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในการจัดการเรียนการสอนได้ในหลายๆด้านด้วยกันนะครับซึ่งในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับการจัดการศึกษาเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับ หลักสูตรนั้นมีความสัมพันธ์กับการเรียนการสอนโดยตรงนะครับ จะแสดงให้เห็นว่า วัตถุประสงค์ของการเรียนการสอนที่ต้องการนั้นมีอะไรบ้าง จะสอนอะไร และจะใช้สื่อการสอนอะไร ในการจัดการเรียนการสอนในเรื่องนั้นๆนะครับ เพราะว่าหลักสูตรนี้เป็นเรื่องที่ มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าเราไม่มีการศึกษา เกี่ยวกับหลักสูตรมาก่อนเนี่ย เราก็จะ ประสบ กับเรื่องราวต่างๆที่จะนำไปสู่ปัญหาของการจัดการเรียนการสอน อาจจะทำให้เกิดความล้มเหลวในเรื่องของการสอนนะครับ เพราะว่า ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนั้น เราก็คงจะต้องยอมรับว่าถ้าหากว่าเราสอนไปแล้วผู้เรียนไม่สนใจ หรือผู้เรียนไม่ให้ความสำคัญนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในด้านการ จัดการเรียนการสอนในเรื่องนั้นๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากท่านอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่เราจะสอนนักศึกษาเราในการที่จะต้องทำความเข้าใจกับหลักสูตรที่เราจะสอนในเรื่องนั้นๆด้วยนะครับ สำหรับในเรื่องของความสำคัญของหลักสูตรนะครับ เราคงจะต้อง ยอมรับว่าหลักสูตรนั้นเป็นเสมือนกับเบ้าหลอมพลเมืองที่ดี และมีคุณภาพ ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากว่าผู้เรียนหรือว่าประชาชนนั้นก็คือผลผลิตของการศึกษา ดังนั้นคุณภาพของประชาชนจะดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับหลักสูตรว่าต้องการให้ ผู้เรียนนั้นผ่านการศึกษา ในลักษณะใด และเมื่อจบการศึกษาแล้วผู้เรียนนั้นจะมีคุณลักษณะหรือว่ามีคุณสมบัติเป็นอย่างไร นะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของหลักสูตร นะครับ ถือว่าเป็นโครงการ และแนวทางในการให้การศึกษา เพราะว่าหลักสูตรนั้นจะบอกให้เราทราบถึง การจัดการศึกษาว่ามีวัตถุประสงค์อย่างไร นะครับ จะจัดการเรียนการสอนอย่างไร สิ่งเหล่านี้จะทำให้เห็นภาพรวมของการจัดการศึกษาของชาติ ว่าจะมุ่งไปในทิศทางใด ผู้ที่เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ และจะต้องไปในทิศทางที่สอดคล้องกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนกลาง ส่วน ภูมิภาค หรือส่วนท้องถิ่นก็ตาม รวมทั้งสถานศึกษาของเราด้วยนะครับ นอกจากนี้ ตัวผู้สอนก็ยังมีบทบาทสำคัญในการที่จะนำหลักสูตรไปใช้ไปสอนให้กับนักเรียนหรือนักศึกษาที่เรารับผิดชอบนั้นด้วยนะครับ นอกจากนี้หลักสูตรยังเป็นแนวทางที่จะนำไปสู่การปฏิบัติงานของครู เพราะว่าหลักสูตรนั้นจะบอกให้ครูรู้ว่า ควรพัฒนาผู้เรียนในด้านใด จะสอนด้วยเนื้อหาสาระอะไร และควรจะจัดกิจกรรมหรือว่าประสบการณ์ใดเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ นะครับแต่ละหลักสูตรนั้นจะมีการกำหนดวัตถุประสงค์ของหลักสูตรที่ชัดเจน เพื่อที่ว่าเมื่อ ทำการเรียนการสอนแล้วนะครับนักศึกษาหรือว่าผู้เรียนนั้นจะบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ นอกจากนี้ หลักสูตรนั้นถือว่าเป็นมาตรฐานของการศึกษา หมายความว่าอย่างไรครับมาตรฐานของการศึกษา สถาบันการศึกษาหรือว่าโรงเรียนนั้นจะต้องสอนให้ ถึง มาตรฐานที่หลักสูตรกำหนดไว้ คือ สอนให้ครบ ตามที่หลักสูตรกำหนด เออสมมติว่าหลักสูตรกำหนดไว้หนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยกิต นะครับในระยะเวลาเท่าไหร่เราก็ต้องสอน ให้จบในระยะเวลาที่ใกล้เคียงหรือว่าอาจจะเป็นตามระยะเวลาที่หลักสูตรนั้นกำหนดไว้ นะครับในระดับประถมศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจะต้องสอนเอ่อทั้งหมดแปดร้อยชั่วโมง ก็จะต้องสอนให้ครบตามนั้น นะครับ หลักสูตรนั้นเป็น เกณฑ์มาตรฐานให้ทุกสถาบันการศึกษาที่จัดตั้งขึ้น ด้วยวัตถุประสงค์เดียวกัน ได้จัดการศึกษาที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ในการจัดการเรียนการสอน นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเราก็จะต้องจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏด้วยกัน เพื่อที่จะได้ตอบสนองต่อความต้องการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในสายวิชาชีพครูเป็นต้น นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ผู้สอนแต่ละท่านจะต้องทำความเข้าใจกับเนื้อหาสาระที่เราจะทำการสอน นะครับ นอกจากนี้หลักสูตรยังเป็นเครื่องบ่งชี้ความเจริญของประเทศนะครับเนื่องจากว่าการศึกษานั้นเป็นเครื่องมือที่จะพัฒนาคน ดังนั้น ประเทศใดจะจัดการศึกษาโดยมีหลักสูตรที่เหมาะสม ทันต่อเหตุการณ์ และการเปลี่ยนแปลง สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ย่อมได้กำลังคนที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น นะครับเราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้ ในเรื่องของการ พัฒนา ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ สามารถพูดได้เลยนะครับว่าเป็นการพัฒนาที่เรียกได้ว่าเป็นก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นสถาบันการศึกษารวมทั้งอาจารย์ผู้สอน ก็จะต้อง พยายามจัดหาวิธีการในการที่จะ มาอบรมสั่งสอนผู้เรียน ให้บรรลุตามเป้าหมายที่ หลักสูตรกำหนดไว้ นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้น มีหลายๆวิธีการนะครับในการที่จะทำให้หลักสูตรนั้นประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไร นะครับ สำหรับรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรนะครับ การพัฒนาหลักสูตรนั้นจำเป็นต้องอาศัยพื้นฐานในการพัฒนาที่สำคัญ ที่ประกอบขึ้นด้วยพื้นฐานสามด้านด้วยกัน นะครับ ด้านแรกก็คือพื้นฐานทางด้านปรัชญา นะครับด้านที่สองจะเป็นพื้นฐานทางด้านจิตวิทยา และด้านที่สามจะเป็นพื้นฐานทางด้านสังคม ทั้งนี้และทั้งนั้นรวมไปถึงพื้นฐานในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และด้านอื่นๆอีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อเศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรมนะครับหรือด้านอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับ การดำรงอยู่ของผู้เรียนนะครับเรียกได้ว่าเป็นการจัดการ เรียนการสอนเพื่อให้สอดคล้องกับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นอยู่ของผู้เรียนนะครับเพื่อที่ผู้เรียนจะได้มีความสนใจ และก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของตัวผู้เรียนเอง นะครับ การพัฒนาหลักสูตรทางด้านปรัชญา นะครับเป็นการนำปรัชญาการศึกษา มาใช้ในการพัฒนาหลักสูตรนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาหลักสูตร โดยใช้ ปรัชญาเนี่ยมากำหนดจุดมุ่งหมาย นะครับ เลือกเนื้อหาสาระ และนำมาจัดหลักสูตรได้อย่างเป็นระบบ ทำให้หลักสูตรนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับนอกจากนี้ ปรัชญากับการศึกษานั้นมีความสัมพันธ์กัน กล่าวคือ ปรัชญาจะมุ่ง ศึกษาชีวิตและจักรวาล ส่วนการศึกษานั้นจะมุ่งในเรื่องของเอ่อ เกี่ยวกับมนุษย์ นะครับเพราะฉะนั้นปรัชญาและการศึกษา จึงมีจุดสนใจร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ การจัดการศึกษาต้องอาศัยปรัชญา ในการกำหนดจุดมุ่งหมายและหาคำตอบทางการศึกษา นะครับนี่ก็คือเอ่อ ส่วนเกี่ยวข้อง ทางด้านการพัฒนาหลักสูตร ด้วย การดำเนินการทางปรัชญาการศึกษา นะครับ ปรัชญาการศึกษานั้นก็คือแนวความคิดหลักการ และกฎเกณฑ์ในการกำหนดแนวทางในการจัดการศึกษา นอกจากนี้ปรัชญาการศึกษายัง พยายาม ทำการวิเคราะห์ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาและสามารถมองเห็นปัญหาของการศึกษาได้อย่างชัดเจน นะครับเพื่อจะได้นำไปในการวางแผนแก้ไขการดำเนินชีวิตของผู้เรียน นะครับ ลักษณะของปรัชญาการศึกษา ปรัชญาการศึกษานั้นต้องมีโครงสร้างที่เป็นระบบแน่นอนพอสมควรนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนั้นก็จะประกอบด้วยประเด็นต่างๆนะครับ ดังต่อไปนี้ก็คือคำจำกัดความของการศึกษา นะครับ ความมุ่งหมายของการศึกษา และนโยบายหรือแนวทาง เพื่อการจัดการศึกษา และวิธีการสอน ที่จะให้เกิดการเรียนรู้นะครับ นี่คือลักษณะของปรัชญาการศึกษา ซึ่งถ้าหากว่ามาพิจารณาถึงประโยชน์ของปรัชญาต่อการพัฒนาหลักสูตรนั้น ก็คงจะสามารถที่จะพูดได้ว่า ปรัชญานั้น มีประโยชน์ต่อการพัฒนาหลักสูตรเป็นอย่างยิ่งนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของ การจัดจำแนกระบบความคิด ความเชื่อพื้นฐานทางการศึกษา นะครับ ที่จะสะท้อนไปสู่การพัฒนาหลักสูตร นะครับ นอกจากนี้ปรัชญายังเป็นพื้นฐานและเป็นตัวนำไปสู่การตรวจสอบ เสนอแนะเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของการศึกษา ตรวจสอบความสอดคล้องของจุดมุ่งหมายการศึกษากับสังคม ประการต่อไปก็คือ กระบวนการพัฒนาหลักสูตรจะต้อง ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลอย่างกว้างขวาง ซึ่งวิธีการทางปรัชญาจะช่วยทำให้เกิดความคิดแบบองค์รวม มีเอกภาพทางความคิด นะครับ เพราะว่านักปรัชญาทั้งหลายจะมุ่งเน้นในเรื่องของการคิดรวบยอด ซึ่งจะนำไปสู่ การคิดที่เป็น แนวทางการจัดการศึกษาเพื่อให้การศึกษานั้นบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ นอกจากนี้วิธีการทางปรัชญา จะทำให้ เกิดการวิเคราะห์สาระและธรรมชาติของการศึกษา เช่น ความรู้อะไรที่เป็นประโยชน์ และการจัดการศึกษาอย่างไร จะพัฒนาชีวิตคนให้มีคุณภาพ สามารถนำความรู้ที่เกิดขึ้นไปพัฒนา อาชีพ สามารถประกอบอาชีพได้ สำเร็จลุล่วง สามารถเป็นแนวทางในการที่จะพัฒนาการดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข นะครับ สำหรับ การพัฒนาหลักสูตรนะครับด้วยหลักการทางจิตวิทยานะครับ การจะทำหลักสูตรนั้นนะครับนักพัฒนาหลักสูตรต้องศึกษาข้อมูลพื้นฐาน ทางจิตวิทยาด้วยนะครับเพราะว่า จิตวิทยานั้นจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของผู้เรียน ว่าผู้เรียนนั้นเป็นใคร มีความต้องการและมีความสนใจอะไร มีพฤติกรรมอย่างไร จิตวิทยาการเรียนรู้จะถูกนำมาใช้เพื่อให้เกิดความรู้ในเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของการเรียนรู้และปัจจัยทางจิตวิทยาที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ที่นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้และทั้งนั้น การศึกษาว่าผู้เรียนนั้นมีความต้องการอะไร ตามหลักจิตวิทยาจะทำให้เราสามารถจัดการศึกษาได้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และผู้เรียนจะสนใจในเรื่องราวที่เราจะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งทฤษฎีจิตวิทยาการเรียนนั้นแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มพฤติกรรมนิยม กลุ่มปัญญานิยม กลุ่มมนุษยนิยม และกลุ่มสรรสร้างนิยมนะครับ ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นก็มีแนวความคิดทางด้านจิตวิทยาที่แตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรม ในเรื่องของภูมิปัญญา รวมทั้งในเรื่องของการดำเนินชีวิต และการคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เรานะครับ การพัฒนาหลักสูตรทางด้านจิตวิทยานี้นะครับ วิธีการวิเคราะห์ผู้เรียนนั้นจะช่วยให้ผู้สอนได้รู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล หรือเป็นรายกลุ่มนะครับ ซึ่งการเตรียมการนั้นก็มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ การกำหนดจุดมุ่งหมายที่จะใช้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวผู้เรียน แล้วนำไปจัดกลุ่มผู้เรียนในลักษณะของกลุ่มเหมือน หรือกลุ่มคละ หรืออาจจะใช้กลุ่มที่มีจุดมุ่งหมายเฉพาะในเรื่องทักษะต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าผู้เรียนมีความต้องการที่คล้ายกันหรือเหมือนกันนะครับ ก็จะทำให้ผู้สอนนั้นสามารถสอนได้ง่ายขึ้น และทำให้ผู้เรียนนั้นประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนตามหลักจิตวิทยาเนี่ยก็จะนำไปสู่ความสำเร็จในการจัดการศึกษาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้นะครับในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ซึ่งมีหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นวิธีของการสังเกต การสนทนาหรือการสัมภาษณ์ การทำแบบทดสอบก่อนเรียน ระเบียนสะสมหรือว่าแฟ้มผลงาน หรือว่าสมุดบันทึกสุขภาพ ซึ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ครูผู้สอนนั้นได้มีโอกาสในการที่จะได้รับรู้รับทราบถึงตัวผู้เรียนนะครับ ว่าพื้นฐานนั้นผู้เรียนมีพื้นฐานมาอย่างไรนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยนำเสนอให้เห็นภาพภาพรวม นะครับหรือว่าองค์รวมของผู้เรียนในสามด้านก็คือ ด้านความสนใจด้านสติปัญญา วุฒิภาวะนะครับและด้านวิธีการจัดการเรียนรู้ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้การจัดการเรียนรู้นั้นประสบความสำเร็จตามที่ได้มุ่งหวังไว้นะครับ การพัฒนาผู้เรียนด้านสังคม นะครับคงจะบอกได้ว่า เป็นพื้นฐานทางสังคมที่สำคัญประการหนึ่งนะครับที่ควรศึกษาเพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาหลักสูตร ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับสภาพของสังคม และแนวคิดของการ พัฒนาการทางด้านสังคม ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ การพัฒนาการ ทางด้านสังคมนะครับ จะนำไปสู่ข้อมูล ที่นำไปใช้พัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับผู้เรียน ในยุคสมัยต่างๆนะครับเช่นในยุค ที่มีการปฏิรูปทางด้านการเมืองการปกครอง นะครับหรือว่าในยุคที่มีการ ดำเนินการทางด้านการจัดการเลือกตั้งรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งของประชาชน นะครับ ก็จะทำให้การจัดการเรียนการสอนนั้นมีลักษณะที่แตกต่างหลากหลายกันออกไปนะครับประการสำคัญอีกประการหนึ่งในการเก็บรวบรวมข้อมูลทางด้านสังคม จะมุ่งสร้างเครือข่ายหรือความร่วมมือของชุมชน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำหลักสูตร โดยข้อมูลพื้นฐานด้านสังคมนี้จะได้จากเอกสารต่างๆหรือเก็บรวบรวมข้อมูล โดยการสำรวจการสอบถามและการสัมภาษณ์บุคคลต่างๆก็ได้ นะครับซึ่งจะสามารถนำมาใช้เป็นพื้นฐานในการพัฒนาหลักสูตรได้เป็นอย่างดีอีกด้วย สำหรับทางด้านการเมืองการปกครอง นะครับการเมืองการปกครองนี้จะมีความสัมพันธ์กับการศึกษา หน้าที่ที่สำคัญของการศึกษาก็คือการสร้างสมาชิกที่ดีให้กับสังคม หลักสูตรจึงต้องบรรจุเนื้อหาสาระและประสบการณ์ที่จะปลูกฝังและสร้างความเข้าใจให้กับคนในสังคม มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และมีความสันติสุขนะครับไม่มีการเอารัดเอาเปรียบซึ่งกันและกัน สอดคล้องกับสภาพของสังคม นะครับนอกจากนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรก็คือในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจ นะครับซึ่งการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมที่มีสภาพเศรษฐกิจดีจะทำให้สามารถการจัดการศึกษาให้กับคนในสังคมได้ทั่วถึงนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพ การเตรียมกำลังคนในด้านต่างๆนะครับก็จะส่งผลให้ กำลังคนที่จะไปพัฒนาประเทศนั้นมีอย่างเพียงพอ พอเหมาะสอดคล้องกับความต้องการในแต่ละสาขาอาชีพ นะครับคือมีความรู้มีทักษะและมีคุณสมบัติต่างๆตรงตามความต้องการ ทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ นะครับนอกจากนี้ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพ จะสามารถจัดหลักสูตรเพื่อพัฒนาอาชีพตามศักยภาพของท้องถิ่น ก็จะสามารถที่จะ เพิ่มรายได้และลดรายจ่ายให้กับ ประชากรในชุมชนได้ด้วยนะครับ การพัฒนาหลักสูตรให้สามารถพัฒนาคนให้มีความพร้อมกับการขยายตัวทางด้านอุตสาหกรรม ก็นับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าหลักสูตรแต่ละหลักสูตรนั้นจะต้องได้รับการพัฒนาให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ นอกจากนี้การใช้ทรัพยากร ให้หลักสูตรเป็นเครื่องปลูกฝังความสำคัญของทรัพยากร ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็จะทำให้บรรลุสิ่ง การจัดการศึกษาในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับ การพัฒนาคุณลักษณะของบุคคล ในระบบเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับสภาพที่เป็นจริงของสังคม นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง นะครับนอกจากนี้การลงทุนทางด้านการศึกษาก็ควรคำนึงถึงคุณค่าและผลตอบแทนของการศึกษา เพื่อไม่ก่อให้เกิดความสูญเปล่านะครับแล้วก็นำทรัพยากรที่มีอยู่ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป นะครับ เออสำหรับรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรนะครับ เออสถาบันการศึกษา สำหรับรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรนะครับ สถาบันการศึกษาหรือว่าโรงเรียนเนี่ยสามารถพัฒนาหลักสูตรภายใต้แนวทางการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น นะครับที่มีรูปแบบการดำเนินงานพัฒนาหลักสูตรที่สำคัญในสี่ลักษณะก็คือ การพัฒนาหลักสูตรโดยปรับ กิจกรรมการเรียนการสอน ให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่น การพัฒนาหลักสูตรโดยการปรับรายละเอียดเนื้อหาสาระให้มีความ สอดคล้องตามความต้องการของท้องถิ่น สามารถนำไปพัฒนาในเรื่องของการประกอบอาชีพการดำรงอยู่ในชีวิตประจำวัน ของผู้เรียนหรือว่าของครอบครัวของชุมชน นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อการ พัฒนา ประเทศชาติและสังคมต่อไป นอกจากนี้ครับการพัฒนาหลักสูตรโดยพัฒนาสื่อการเรียนการสอน ก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าสื่อการเรียนการสอนเนี่ยจะทำให้ผู้เรียนนั้นมีความสนใจในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี นะครับและประการสุดท้ายก็คือ การพัฒนาหลักสูตรโดยการจัดทำวิชาหรือว่ารายวิชาเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ให้สอดคล้องกับ สภาพความเป็นจริงหรือว่าบริบทที่เกิดขึ้นณเวลานั้นๆนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นับว่าเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตร และได้ บ่งชี้ถึงความสำคัญของหลักสูตรที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถึง ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับที่จะ นำหลักสูตรที่เรามีอยู่ไม่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิชาเอกในเรื่องของวิชาชีพครูหรือว่าในเรื่องของ วิชาศึกษาทั่วไป ไปนำเสนอให้กับนักศึกษา ของเราก็สามารถที่จะ ดำเนินการตามหลักสูตรที่เราได้วางไว้นะครับก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี นะครับก็วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องของความสำคัญและ รูปแบบการพัฒนาหลักสูตรไว้เพียงเท่านี้นะครับและนอกจากนี้ ท่านอาจารย์สามารถที่จะ ขอทราบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับที่ห้อง สามหนึ่งเจ็ดนะครับซึ่งสามารถสอบถามได้กับอาจารย์ประจำสาขาวิชาหลักสูตรและการสอนทุกๆท่านได้ครับผมสวัสดีครับ